หลังจากผ่าตัดความรู้สึกมันมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย กินอาหารได้อร่อยขึ้น แล้วก็สวย ไม่มีกลิ่น รักษาง่ายมาก เบา อายุ ห้าสิบห้า แล้วทำฟันตัวเนี้ยที่แบบ ไม่เสียใจจริงๆที่เลือกค่ะ ไม่เสียใจเลย หลังจากที่ทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็กลับไปขี่รถกลับไปที่หัวหิน ไปกินข้าวกับเพื่อนเลย เดินลงไปเพื่อนบอก โอ๊ยหน้าเธอเปลี่ยนนะคือหน้าด้วยด้วยด้วยการที่ที่หน้าเราเปลี่ยนด้วย แล้วก็ฟันตรงค่ะ แล้วก็ด้วยด้วยเทคนิคของคุณหมอ คุณหมอพยายามกองเหงือกที่แบบเมื่อก่อนรูปหน้าของพี่หนึ่งจะเป็นค่อนข้างอูมๆแล้วมีเหงือกอูม ฟันค่อนข้างที่จะยื่นออกมา คุณหมอตัดส่วนนั้นแล้วเจียมันออก ก็เลยมีความรู้สึกหน้าเราเข้าไปได้เชฟขึ้นพอเพื่อนบอกยิ้มมาแบบสวยมากไม่มันดูไม่ออกเลยว่าเป็นรากฟันเทียม คือแบบสนใจอะทุกคนสนใจเลยอะ หลังจากผ่าตัดความรู้สึกมันมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ไม่ว่าจะหนึ่งรูปหน้าที่เปลี่ยน รอยยิ้มที่เปลี่ยน กินอาหารได้อร่อยขึ้น ทำความสะอาดง่ายขึ้น แล้วก็สวย ไม่มีกลิ่น รักษาง่ายมาก เบา ไม่ต้องกังวลว่า อุ๊ย ฉันลืมฟันปลอมไว้ในห้องน้ำ ลืมไว้ในกระเป๋า เครื่องสำอางตรงไหนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่ต้องเอาจำนวนเงินนี้ไปซื้อรถหนึ่งคัน กับพี่ได้ฟันที่มันสวยขนาดนี้ แล้วอยู่ในปากพี่ตลอด อีก ยี่สิบ ปี พี่จะไม่ยอมซื้อรถเด็ดขาดค่ะ พี่ยอมที่จะทำฟัน ขอพูดจากความรู้สึกแทนคำขอบคุณที่คุณหมอได้ ทำหน้าที่ของคุณหมออย่างเต็มที่ในวันที่ผ่าตัดนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็จากรีวิวนี้พี่หนึ่งคิดว่าคงมีประโยชน์สำหรับคนรุ่นวัยเดียวกับพี่หนึ่ง หรือว่าอาจจะน้องพี่หนึ่งที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะทำรากฟันเทียมนะคะ ก็ลองดู วายดีซี เป็นอีกที่หนึ่ง เป็นอีกคลินิกหนึ่งที่มีคุณภาพ นะคะ